กรณีที่ถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลาย ดังนั้นสามารถที่จะเจรจาชำระหนี้เฉพาะในส่วนของตนได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลากู้เราก็จะมีทั้งผู้กู้หลัก ผู้กู้ร่วมในบางกรณี และที่สำคัญก็คือยังมีผู้ค้ำประกันนะคะ ดังนั้นในกรณีที่ผัดกันกู้ ผัดกันค้ำ แล้วต่อมาปรากฏว่ามีการผิดนัดชำระหนี้ทางเจ้าหนี้เขาก็จะฟ้องทั้งในส่วนของผู้กู้และผู้ค้ำประกัน แม้ว่าอีกบัญชีหนึ่งที่ผู้ค้ำประกันเป็นผู้กู้หลักยังชำระหนี้ปกติก็ตาม ซึ่งในเคสที่ฝนจะมาเล่าในวันนี้ก็คือว่าแบ่งลูกหนี้เป็นสองคนนะคะ สมมติว่าชื่อนายหนึ่งกับนายสอง บัญชีแรกบัญชีที่หนึ่งนายหนึ่งเป็นคนกู้นายสองเป็นคนค้ำประกัน แล้วก็บัญชีที่สองนายสองเป็นคนกู้และนายหนึ่งเป็นคนค้ำประกัน ปรากฏว่านายหนึ่งผิดนัดชำระหนี้ แล้วก็มีการฟ้องร้องเป็นคดีแพ่ง มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน แต่นายหนึ่งก็ไม่สามารถที่ชำระหนี้ได้ตามข้อตกลงแห่งสัญญาประนีประนอมยอมความ ซึ่งแน่นอนว่าตอนที่ธนาคารฟ้องนั้นก็ต้องฟ้องนายหนึ่งในฐานะผู้กู้ ฟ้องนายสองในฐานะผู้ค้ำประกัน และเมื่อฟ้องเป็นคดีล้มละลาย ถ้าเข้าเงื่อนไขว่ามีหนี้เกินหนึ่งล้านบาทนับตั้งแต่วันฟ้อง ทางเจ้าหนี้ก็สามารถที่จะฟ้องนายหนึ่งและนายสองเป็นคดีล้มละลายได้ แม้บัญชีที่สองที่นายสองเป็นผู้กู้หลักยังผ่อนชำระหนี้ปกติก็ตาม ดังนั้นเหตุก็เกิดขึ้นละค่ะ เมื่อถูกฟ้องปรากฏว่ามีการเจรจาชำระหนี้ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยฝนเองก็เป็นทนายความของนายสองในกรณีของหนี้ค้ำประกัน ดังนั้นหนี้ที่ถูกฟ้องมาหลังจากที่เป็นหนี้ตามคำพิพากษาในคดีแพ่ง แล้วก็ไม่มีหลักประกันเนื่องจากว่าค้ำประกันกันเองในกลุ่มอาชีพราชการนะคะ ท้ายที่สุดนับตั้งแต่วันที่ผิดนัดกระทั่งฟ้องคดีล้มละลายเนี่ยมีภาระหนี้ณวันฟ้องประมาณสองล้านเจ็ดแสนบาท ฝนเป็นทนายความของนายสองที่อยู่ในฐานะผู้ค้ำประกัน ส่วนบัญชีของนายสองที่นายสองกู้หลักและนายหนึ่งเป็นผู้ค้ำประกันก็ยังมีการชำระหนี้กันตามปกติ ซึ่งอันนี้เราต้องยอมรับกันก่อนนะคะ แม้ว่าเราเป็นผู้ค้ำประกัน ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ค้ำประกันก็ไม่ได้ใช้เงินหรอกค่ะ เป็นเพียงแค่เป็นการค้ำประกันเพื่อให้ธนาคารปล่อยสินเชื่อให้กับทางผู้กู้หลัก แต่อย่างไรเสียเนี่ยเราจะอ้างข้อนี้ว่าเงินเราไม่ได้ใช้เพื่อปฏิเสธความรับผิดไม่ได้ เพราะเราเป็นผู้ค้ำประกันไปเสียแล้ว แต่แน่นอนไม่ต้องไปย้อนถามนะคะว่ามีใครค้ำประกันด้วยความเต็มใจสมัครใจหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเพราะแต่ละคนก็มีเหตุปัจจัยความจำเป็นในการที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันที่ที่แตกต่างกัน อันนี้ขอไม่คุยในรายละเอียดนะคะ คราวนี้เมื่อได้รับมอบหมายก็ต้องไปพูดคุยหารือกับทางธนาคาร และฝนเองก็ต้องนำข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่เกี่ยวกับตั้งแต่หนี้นะเริ่มต้นกระทั่งการผ่อนชำระหนี้ แล้วก็พูดคุยถึงหลักการเหตุผลภาระความจำเป็น แล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหา ซึ่งท้ายที่สุดก็โชคดีมากนะคะ ก็จากที่ฟ้องมา สองล้านเจ็ดแสนบาท ฝนในฐานะที่เป็นทนายความของผู้ค้ำประกัน ขอชำระหนี้เฉพาะในส่วนของผู้ค้ำประกัน เคสนี้ก็ตกลงกันได้ที่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ของธนาคารไหม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ธนาคารรับได้ แต่ว่ากว่าที่จะตกลงตัวเลขกันอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการพูดคุย การจัดส่งเอกสาร จัดทำเอกสาร แล้วก็หารือกันกันหลายรอบเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ตัวเลขนี้ขึ้นมา ซึ่งเงื่อนไขที่ต้องชำระนี้นะคะ ก็คือต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งเดือนนับตั้งแต่ธนาคารอนุมัติ แล้วก็ท้ายที่สุดเมื่อชำระหนี้ครบถ้วนตามข้อตกลงแห่งสัญญา ทางธนาคารก็จะถอนฟ้องเฉพาะจำเลยที่สอง ส่วนจำเลยที่หนึ่งที่ตัดสินใจแล้วที่จะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายล้มละลาย ในวันที่นัดอ่านคำพิพากษาก็ คำพิพากษาที่ส่วนของจำเลยทั้งสองก็จะแตกต่างกัน ก็คือพิทักษ์ทรัพย์ในส่วนของจำเลยที่หนึ่งและในส่วนของจำเลยที่สองนั้นก็ให้จำหน่ายคดีเนื่องจากว่าโจทก์ถอนฟ้องและจำเลยก็ไม่คัดค้าน ในเคสนี้ก็จะมาแบ่งปันว่า บางธนาคารจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่สามารถที่จะสรุปได้นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าอยู่ในฐานะผู้ค้ำประกันแล้วเข้าไปเจรจาหนี้บางธนาคารก็ยินดีที่จะให้ปลดเฉพาะผู้ค้ำประกัน แต่บางธนาคารต้องปลดไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไม่สามารถที่จะแยกกันได้ ดังนั้นต้องไปคุยเป็นรายละเอียดกับธนาคารไป คราวนี้อีกเคสหนึ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบเหมือนกัน ก็คือว่าเหมือนเหมือนเดิมค่ะยกตัวอย่างคล้ายเดิมก็คือบัญชีที่หนึ่งนายหนึ่งเป็นผู้กู้นายสองเป็นผู้ค้ำประกัน บัญชีที่สองนายสองเป็นผู้กู้ แล้วก็นายหนึ่งเป็นผู้ค้ำประกัน คราวนี้ปรากฏว่าทั้งสองบัญชีเนี่ยผิดนัดชำระหนี้ แล้วก็ถูกฟ้องเป็นคดีแพ่ง ต่อมาก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงแห่งคดีแพ่งได้ ก็ถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลาย ในกรณีนี้ก็คือนายหนึ่งต้องการเจรจา แต่นายสองเนี่ยก็ต้องการที่จะปล่อยไปตามกระบวนการแล้วล่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยโดยสภาพไม่สามารถจะแก้ไขปัญหานี้ได้ เคสนี้ก็เช่นกันนะคะ ฝนจะเล่าเฉพาะในส่วนที่ฝนไปดำเนินการเจรจาแล้วได้ข้อสรุปมาแบบนี้ ซึ่งข้อสรุปนี้อาจจะสามารถใช้กับเคสอื่นๆได้หรือไม่ก็ต้องเป็นคุยเป็นเคสเคสไปนะคะ เพราะว่าแต่ละธนาคารแต่ละสถาบันการเงินก็มีข้อจำกัดมีเงื่อนไขมีนโยบายในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ดังนั้นท้ายที่สุดแล้วในเมื่อคุยกันหลายรอบเงื่อนไขที่สรุปได้ก็คือว่าในส่วนบัญชีแรกที่นายหนึ่งเป็นผู้กู้หลักนั้นเนี่ยธนาคารขอให้นายหนึ่งชำระต้นเงินเต็มจำนวน ส่วนบัญชีที่สองที่ ที่นายหนึ่งเป็นเพียงผู้ค้ำประกันนั้นเนี่ยขอให้ชำระต้นเงินเพียงบางส่วน ดังนั้นในส่วนดอกเบี้ยกรณีเคสนี้เนี่ยก็ก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดพูดคุยกันก็ขอปลดเฉพาะนายหนึ่ง ดังนั้นที่ฝนยกมาสองเคสเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ เคสแรกคือเป็นผู้ค้ำประกันที่หนี้ตัวเองไม่ผิดนัด ดังนั้นในส่วนของการชำระหนี้เนี่ยก็ได้รับลดในส่วนของฐานะผู้ค้ำประกันเยอะ จำนวนหนึ่งนะคะ ส่วนกรณีที่สองก็คือมีสองบัญชีนะคะ มีทั้งกู้แล้วก็ค้ำประกัน ดังนั้นในส่วนที่ตัวเองผิดนัดแล้วในบัญชีเงินกู้ก็คือต้นเงินเต็ม ส่วนในบัญชีที่ตัวเองค้ำประกันก็มีต้นเงินบางส่วน ท้ายที่สุดเมื่อพูดคุยกันได้ก็นายหนึ่งเคสนี้ก็สามารถที่จะปลดเปลื้องภาระของตัวเองได้เช่นกัน ส่วนนายสองก็คือถูกพิทักษ์ทรัพย์เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป และในคลิปนี้ของฝนตั้งใจที่จะสื่อสารไปยังสมาชิกว่าเมื่อถูกฟ้องหลายๆคนนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเจรจาหนี้เป็นรายคนก็ได้ หรือจะเจรจายกกลุ่มก็ได้ อันนี้เราในฐานะจำเลยที่รู้จักกันเป็นอย่างดีก็ต้องหารือพูดคุยแนวทางที่เหมาะสมกันนะคะ ถ้าไม่สามารถรวมกันได้เพราะมันเป็นก้อนใหญ่เกินจำนวน ก็ต้องแยกว่าเอ้ยใครจะสามารถชำระได้แค่ไหนเพียงใดเพื่อที่จะปลดเปลื้องภาระหน้าที่ของตนในแต่ละคน ส่วนคนที่ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ แล้วเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย อันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะคะ เพราะข้อจำกัดและวิธีการและเงื่อนไขของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน และที่สำคัญการที่เราถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลายต้องยอมรับนะคะว่าเป็นการก่อหนี้ตามสัญญาตามกฎหมาย และเมื่อผิดนัดชำระหนี้ก็ถูกฟ้องเป็นคดีแพ่ง ถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลาย ก็เป็นกระบวนการตามกฎหมายเช่นกัน เมื่อตกลงกันได้เจ้าหนี้ถอนฟ้องก็เป็นกระบวนการตามกฎหมายเช่นกัน ซึ่งเฉกเช่นเดียวกับถ้าจ่ายไม่ได้แล้วเข้าสู่กระบวนการพิทักษ์ทรัพย์ล้มละลาย แล้วก็ปลดล้มละลาย ก็คือกระบวนการทางกฎหมายเหมือนกัน ไม่มีวิธีการใดผิดหรือถูก มีแต่วิธีการที่เหมาะสมกับตัวเราเท่านั้นนะคะ ในช่วงนี้อาจจะห่างหายจากการทำคลิปไปหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ามีภารกิจแน่นวันละ สองสาม นัดแทบทุกวันเลย แต่ยังไงเสียก็ยังมีความตั้งใจในการทำคลิป เพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้แบ่งปันประสบการณ์และคลิปของฝนส่วนมากก็ค่อนข้างจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบสัปดาห์นี้ที่ทำงานมานะคะ บางครั้งยอมรับนะคะว่าอยากอัดคลิปมากแต่ด้วยภารกิจที่แน่นมากก็ไม่สามารถ บางครั้งมีเวลาว่างแต่แต่บางครั้งมันอารมณ์มันไม่ได้จริงๆ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ และที่สำคัญคือทำเองตัดต่อเองทำอะไรทุกอย่าง ดังนั้นคลิปฝนอาจจะไม่ได้เสียงดีหรือว่าอะไรมากมาย แต่ว่าเอาเป็นว่าเน้นเนื้อหาสาระแล้วก็สามารถที่นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง หลายท่านที่แอดไลน์มาหาฝนนะคะคำถามเดิมๆก็คือมีค่าใช้จ่ายไหมคำตอบคือไม่มีนะคะท่านฝากคำถามมาได้เลย ถ้าฝนว่างจะตอบได้ฝนก็จะพิมพ์ตอบ แต่ถ้าบางเรื่องยังตอบไม่ได้หรือถามไปแล้วมีข้อสงสัยฝนก็ ส่งเบอร์โทรฝนให้แล้วก็กำหนดช่วงเวลา แต่ขออย่างเดียวคือขอให้โทรในช่วงเวลานั้นๆจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าเลยช่วงเวลานั้นแล้วฝนอาจจะติดภารกิจ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะตอบคำถามจริงๆ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ การพูดคุยหรือการตอบคำถามของฝนทุกอย่างฟรีหมด เพราะตั้งใจที่จะทำให้ แต่ถ้าอยากจะสนับสนุนกันก็ฝนมีหนังสือที่เขียนไว้นะคะ มีสต็อกพร้อมส่ง เพราะว่าหนังสือก็เขียนจากประสบการณ์ แล้วก็ไม่ได้โปรโมทที่ไหน ดังนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าอยากช่วยเหลือกันสต็อกมีเยอะช่วยๆกันซื้อนะคะ ของหนังสือของฝนมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกเป็นเรื่องของกฎหมายที่เขียนในภาคปฏิบัติในเรื่องของ ทั้งการวางแผนทางการเงินเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับทั้งหนี้ธุรกิจและหนี้บุคคล ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยฝนจะเขียนครอบคลุมหมดแต่จะใช้ชื่อว่าหนี้ธุรกิจ เพราะนักธุรกิจก็มีหนี้บัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้รถยนต์ ซึ่งจะครอบคลุมไปมากกว่าการเขียนเฉพาะในหนี้บุคคลนะคะ รวมถึงล้มละลายฟื้นฟูกิจการ ถ้าเป็นหมวดหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยราคาเดียวค่ะ เล่มละสองร้อยบาท เพราะว่าเป็นภาพขาวดำนะคะแต่ถ้าเป็นหนังสือแนวครอบครัว mindset ในเรื่องของการพื้นฐานความคิดที่ฝนเขียนกับลูกสาวตอนที่เขาอายุสิบขวบ อันนี้เป็นภาพหนังสือสีนะคะ ก็มีต้นทุนที่สูงกว่าหนังสือขาวดำนิดนึง ดังนั้นเล่มนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาท ยังไงถ้าบางท่านบอกว่า เออไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือชอบฟังคุณฝนพูดทาง YouTube มากกว่า อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ซื้อไว้ไม่อ่านก็ไม่เป็นไร ซื้อไว้เป็นที่ระลึกหรือคุณจะคอมเมนต์บอกมาได้นะคะใน ไลน์ แอดว่าขอให้เซ็นลายเซ็นหรือข้อหรือขอข้อความอะไรเพื่อที่เป็นที่ระลึก ขอบอกว่าบริการหลังการขายเยี่ยมมาก ยินดีเซ็นให้ไม่อ่านไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นที่ระลึกกัน ยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ หนังสือส่งที่อยู่เดียวกันไม่จำกัดจำนวนเล่มค่าส่งห้าสิบบาทเหมาๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าอยากพูดคุยกับฝนก็สามารถที่จะแอดไลน์ คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะสำหรับฝนการให้ที่ดีที่สุดคือการให้การแบ่งปันความรู้ เพราะเมื่อเรารู้แล้วเราก็สามารถที่จะหาวิธีดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหาของเราตามแนวทางของเรา เพราะไม่มีใครรู้จักตัวเราได้ดีที่สุดเท่ากับตัวเรา และไม่มีวิธีการใดดีที่สุดสำหรับทุกคน มีวิธีการที่เหมาะสมเท่านั้น เมื่อรู้แล้วก็เสาะแสวงหาวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ทุกคนมีเงื่อนไขข้อจำกัดและหลายสิ่งหลายอย่างไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทุกคนต้องการคือกำลังใจและความเข้าใจ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญสามารถสนับสนุนหนังสือฝนได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ